พินแบทแมนมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม แบทแมนครับ
หมามีฝนค่ะ
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แบทด้วยนะครับ ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีครับ
เจอกับเราสองคนแม่ลูกสุดป่วนอีกแล้ว ในเกม
Roblox
วันนี้มาเล่นแบบอะไรครับ
The Strongest Battlegrounds
ผีผีโอ้ครับ
ครับ
มาวันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบกันค่ะ ไปละมันมีไปนับหนึ่งดิ
โอเค
แต่หนูอาจจะมีแผนโกงนิดหน่อย
หมามีนับหนึ่งถึงยี่สิบแล้วจะหานะครับ
สดนอนสดนาดนา อง
เริ่มนับแล้วนะครับ
มอมอ ไป ไปแน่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 
หนึ่ง สอง สาม
สา ม
สี
สี่่
ห้า
ห้า
สิบสาม สิบสี่
สี่
สิบห้า
ห้า
สิบหก
สิบหก
สิบเจ็ด
เจ็ด
สิบแปด
แปด
สิบเก้า
เก้ายี่สิบ
ยี่สิบ บอกพี่สกายก่อน หาแล้วนะครับ
นับใหม่เลย พอดีหนูจะให้ทุกคนตามมา ให้ทุกเอาใหม่ได้ไหม
ไม่นับใหม่ไม่นับใหม่หาแล้ว อ่ะ
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย นับใหม่
เริ่มนับ
นี่ นับใหม่นับใหม่ นับเลย หนึ่งสองเลย อันนี้นับเร็วๆได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หาแล้วนะคะ
โอเคครับ หาหนูไม่เจอหรอก เพราะหนูหายาก ในแมป
เพราะว่ามีคนเล่นโกง
ใคร โกงนิดหน่อยนะ โกงหน่อย นิดหนึ่ง อุ้ยหนูตก เนี่ยหนูเจอที่เนียนละ
โอ้แบทแล้วใครจะไปเจอ เจออีกแล้วแบทพูดเลย
หนูเจอที่แอบ เจอมามีแล้วแต่ว่า แต่ว่ายังไม่ได้เห็นไกลขนาดไหน เห็นอะไรลอยผ่านมาไหมมามี
ไม่เห็นนะพี่สกายอยู่ไหนเนี่ย เจอแล้วเนี่ยใครเนี่ย
D J Rodel Remix.
โป้ง เอาพี่สกายออกมา
มามีเดี๋ยวหนูหาพี่สกายให้เอง
ยอมแพ้แล้วครับหาไม่เจอ
มาสรุปกัน สรุปก็คือหนู
เพราะว่ามีเด็กเล่นโกง
แอบ อ๋อหนูหนูติดตัวหนูติด
เพราะมีเด็กเล่นโกงครับ
เอา โองเพราะว่าหมีดู ตัวหนู
พี่สกายอยู่ไหนครับหม่ามีหาไม่เจอเลย
เนี่ยก็วาร์ปมาแล้วไงอ่ะแล้วพี่สกาย
ไหนอะ
เนี่ยมาละ
อ๋อมา
ไม้มามีนับเหมือนเดิม
ไม่เอา
งั้น อย่างนี้เรามาต่อสู้กันใครชนะ คนนั้น เป็นคนหา
สู้เลยอ่ะ
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่งแล้วแตกไปหลายแตก
แตกสองแตกสามแตกสามเลย แตกสี่ ยังไม่โดน ไม่โดน
อยู่ตรงไหนกัน
แตกห้า
อะไรอ่ะทำไมตายไวอ่ะโกงอีกแล้วนะแบ็ค
อะไรไม่โกงมาเล่นซ่อนแอบกันใครนับ
ไม่ไม่ซ่อนแอบแล้วเล่นสู้นี่แหละ
เล่นสู้ก็ได้
เงินแบทก็นะรอบนี้แบทแมนจะนับครับเราสองคนไปซ่อนครับ
แต่หนูจะใช้สูตรโกงหน่อยแค่โกงนิดเดียว
ไม่ไม่โกง นับเลย
โกง โกงเพราะว่าหนูมีนี่ บินได้
ไม่ได้นับเลย
หนึ่งสองสามสี่
แบทจะขยับเดี๋ยวมันบางที่มันมี
ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบครบสิบแล้วนะ ได้เวลาเปิดโปร นั่นก็คือ เจอแล้ว
อ้าวแบทโกง
<laughs> เอาลืมเปิด infinite
แบทโกงอีกแล้วครับพี่สกาย
งั้นหนูไปนับที่อื่นก็ได้ ไปแล้วนะเดี๋ยวหนูไปนับที่อื่นก่อน
นับใหม่เลยแบทแมน
อย่าพึ่งดิเดี๋ยวหนูไปหาที่นับก่อนนับบนนี้ก็ได้
เราซ่อนได้เลยพี่สกาย
ตืดตืด ตืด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  โอเค
แบทดูเฉยๆดิ
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า
อย่าแอบมอง
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราซ่อนได้เลยเทศกาล
เทศกาล ไม่ได้พิมพ์พี่สกาย หาเลย โกงแล้ว
อะไรโกงไหม
แบทกำลังหาแล้วนะครับ
จะสร้างบล็อกอะไรเนี่ย
เอาหาคนสิคนอื่นซ่อนอยู่
อย่าพึ่งดิ หนูกำลังจะเพิ่ม skill เพิ่มขึ้นมา นี่ไง skill ห้าหนูมี skill อยู่หกเก้า skill
เอาหาสิครับคนอื่นซ่อนอยู่
ว้า
น้องแบทกำลังหาครับพี่สกายซ่อนดีๆนะครับ หาสิครับ
หาอยู่เนี่ย น้องแบทกำลังครับ พี่สกายซ่อนดีๆนะครับ
เอา มามาซ่อนที่เดียวกันอีก ห้ามดู
ห้ามดู
เอามาเจอกันได้ไงเนี่ย
อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้เวลาเปิดโปร อันไหน
ใบให้อยู่แถวแถวทะเลทราย อยู่โซนนั้นไม่ได้โซน
ใบให้ใบให้ หนูจะมีคำใบ้มาบอก เห็นสีม่วงผ่านไปไหมรอก่อน เห็นสีม่วงผ่านด้วยไหม
ไม่เห็น
เห็นไปเห็นผ่านไหม
ไม่เห็นหาแล้วดิใบให้แล้วอยู่แถวๆนี้
หรือว่า อยู่บนวันนี้ใช่ไหม
ไม่อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างนั่นเหรอ อยู่ไหนมันมีเห็นหนูไหม อย่าบอกนะว่า อยู่ตรงนี้กันอ่ะ
แถวแถวทะเลหาให้เจอ
ได้เวลาเปิดโปร
ใบให้อยู่ตรงทะเล
ก็ไง อาชเวฟ
ทะเลไปหาเลย
อยู่แถวแถวขอบใช่ไหมขอบทะเลใช่ไหม
หาอยู่ในทะเล
เฮ้ยมันมีอยู่ใต้ดิน
ไม่ได้ใต้ดิน อยู่ในทะเล
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอะ
ใต้ทะเล
เฮ้ยโกง
ไม่โกง หาอยู่ในทะเล
อยู่ในน้ำนั่นเหรอตัวหนูเตี้ย
เบสก็ดำน้ำเลยดิ
ดำไม่ได้ดิตัวหนูมันเตี้ย ตัวหนูมันเดินลงน้ำไม่ค่อยได้เลย เฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็นตัวมามี
เนี่ยอยู่ในขอบตรงทะเลเนี่ยแต่มีกระโดดขึ้นมายังไงอะ
เอาโกงโกงโกง
มียังไม่รู้เลยว่ามีมุดเข้าไปในทะเลได้ยังไง
โกงโกงครับโกง หนูเจอมามีแล้วนะ แต่ว่าทำไมหนูเจอตรงไหน
ออกมาแล้ว
ใครกันก็หาง่ายนี่ไงเจอแล้วเจอทั้งสามคนเลย
เจอยัง
นี่ไงเปิดอันตี
แบทยอมแพ้
ไม่ได้ยอมหนูเจอแล้ว
อ่าถ้าไม่ยอมแพ้แบทก็
มามีดูนะมันมีคาซีนด้วย
แบทแพ้หาไม่เจอครับ
นี่ไงโดน อย่าไปตีเขามามี อยากเห็นโอ๊ยใครตีหนูกระเด็นลง
มาอยู่ใกล้ๆมามี
หนู ทุกคน เดี๋ยวหนูจะเสกอะไรให้ทุกคนดูหนูเสกบอสปูมาเพียบเลย
ปิดคลิปก่อนครับ
อย่าเพิ่งปิดขออีกสิบนาทีได้ไหม
ไม่ได้
เอาบอสมันมา
อ่ะ
บอสมาฝูงเลย
ฆ่าบอสก่อน
แตก
แต่แล้วเหรอ
แตกอีกแตกอีกครับแตกอีก หนูทำไมหนูฆ่าบอสตายแล้วหนูเล่นบอสไม่ได้ เอ้า หนูฆ่าบอสไม่ได้ เป็นเพราะอะไร
อยู่ตรงไหนกันนะครับ
อยู่ตรงทะเลทรายอะ ตรงที่มีบอสปูอะ ปู แตกสิบล้าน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 ตัว เอา หนูฆ่าบอสปูทำไมหนูเล่นบอสปูไม่ได้อะ
อุ้ยเจอยักษ์
ซิเวจินโตฮันเด
เจอยักษ์เด็ก ยักษ์ฟันหลอยักษ์ฟันหลอ ยักษ์ฟันหลอต้องเจอต้องเจอหมามีคนสวยจะไป
ได้เวลาแปลงร่าง
อืมยักษ์ฟันหลอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมามีทำไมตัวหนูมันลอยตัวสูงไหมเอา
อ๋อยักษ์บอสปูแบทเป็นบอสปูเหรอครับ
ใช่อยู่ดีๆหนูก็ ตายซะเลย
อ่ะ งั้น เราสองคนแม่ลูกคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับไม่เร็วหรอกครับนานแล้วครับ
จบเร็วจังเลย อย่าเพิ่งมามีหนูมีอะไรจะมาให้ดู
โชว์ก่อนไปครับ
โชว์ครับ นี่นะ
ไป
เอาตัวมันยังใหญ่อยู่เลยอ่ะ
คลิปนี้เจ้ายักษ์ก็จะขอตัวลาไปก่อน
นี่ไงเดทเคาน์เตอร์อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่ง เฮ้ยเฮ้ย
ไว้หน้าตาน่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอ้
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อ่า เดทเคาน์เตอร์
บาย บายเลย
บุย
บายบุยไปแล้วครับ
อยู่ดีๆตัวหนูเดินเองดู
ไปออก
ตู